วันนี้ทำพะโล้พะโล้ พะโล้นะคะ ดูค่ะสีสัน พะโล้ใส่ไข่เห็ดหอมหมูสามชั้นนะคะ ดู เห็ดหอม ไข่หมูสามชั้น ดูค่ะน้ำ โอ้ยสีน้ำแดงองตรงเคี่ยวน้ำตาลเองนะคะเพื่อนๆ <coughs> ใส่เห็ดหอมด้วยค่ะ กินไม่ต้อง นี่ไม่ได้ทำหวานมากนะคะ เคี่ยวน้ำตาลเองค่ะ ดูค่ะ ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ดู นี่นะคะ สามชั้นค่ะ ไม่ค่อยมีมันหรอกค่ะเพื่อนๆ กินกับก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ แซ่บเวอร์ค่ะ สูตรนี้นะคะ ดูค่ะ เคี่ยวน้ำตาลเองค่ะ ใครอยากกินนะคะ ก็ มาได้เลยนะคะ สามชั้นก็ไม่ค่อยมีมันค่ะ มีมันผสมนิดนึง ไข่แปดใบนะคะ แปดฟองค่ะ ก็จะใส่รากผักชีนะคะ เพื่อนๆนี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดนนะคะ อยากกินก็ทำเองค่ะ ทำหม้อใหญ่ใส่ช่องฟิตไว้ได้นะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องได้เปลืองแก๊สเปลืองไฟ ปิดฝาไว้ค่ะ ให้หมูเปื่อยๆนะคะ พะโล้นี่ค้างคืนจะอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ เออ เพราะว่า เนื้อหมูและ น้ำซุปจะเข้าไปในเครื่องมันจะเข้าไปในไข่และเนื้อนะคะ ก็ อร่อยค่ะ อร่อย เอ้ย คุณนะคะ นี่ นี่เลยนะคะ อันนี้คือ แบบว่าให้มันสโลว์คุกนะคะเพื่อนๆ โอ้ นั่นก็เพิ่มเห็ดหอมไปด้วยนะคะนี่ ชอบใครชอบมันนะคะ กินง่ายๆค่ะ ไม่เผ็ดนะคะ นี่ ดูค่ะ ร้านนี้แซ่บเวอร์นะคะ นี่เลย ร้านนี้แซ่บตลอดค่ะ ร้านนี้ พะโล้นะคะ สนใจสั่งค่ะ ทำได้นะคะ ถึงเครื่องอาหารถ้าไม่ถึงเครื่องนั้นจะไม่ค่อยทำนะคะเพื่อนๆ พะโล้ค่ะ พะโล้สามชั้นนะคะ ตักให้ดูสวยๆเลยค่ะ เบิ่งเอ้ยนะคะเนาะ ฟดเดือดบัวบัวบัวนะคะเนาะ แล้วก็ค้างคืนไว้นะคะ อันนี้เพิ่งทำเสร็จค่ะ เดี๋ยว ก็จะพักไว้นะคะ ให้มันเดือดๆนะคะเพื่อนๆ